เดี๋ยวให้คนแพ็คไปเลย เขาจะได้ไปส่งก่อนเลยชุดนี้ 50ครบจ้า อ่ะ ใบปะหน้าของ อ่ะ ปลาเอาใบปะหน้าไปด้วย โอเค ชุดนี้ดันออกเลย ชุดที่แพ็คแล้วดันออกเลย โอเค ไปได้ เดี๋ยวไม่ทันขนส่ง ขนส่งขอฟ้าวมาไปแล้วรอบนึง อ่ะ ต่อมาจ้า บิลไม่ได้พิมพ์เลยค่ะ ไม่เป็นไร เออ อ่ะ มาดูรายการกันต่อไป มาใหม่แล้ว โอ้แสดงว่ามีของน้องคนนี้ด้วยแน่เลย รหัส262ค่ะลูกค้า อ่ะ รหัส262เนาะตัวนี้ ใบนี้มีเจ้าของ ขนาดกระเป๋ายาว8นิ้วค่ะลูกค้า ตัวนี้ขนาดกระเป๋ายาว8นิ้วนะป้าล่าเอาลัง262มาเลย รวมทั้งหมด เอามันเอามาแล้วมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ รหัส262นะ ตัวนี้ขนาดกระเป๋ายาว8นิ้วค่ะลูกค้า8นิ้วสูง5นิ้วนะ ความหนาอยู่ที่ 3.5 นี่ ความหนาก้นอยู่ที่ 3.5 ช่องซิปด้านหน้า ช่องซิปด้านหลัง และช่องซิปด้านบน ด้านในมี1ช่องซิปนะ แล้วก็4ช่องการ์ด2ชุด รวมใส่การ์ดได้8ใบนะตัวนี้ เดี๋ยวสะพายให้ดู รหัส262ค่ะ ขนาดกระเป๋ายาว8นิ้วนะ เดี๋ยวตัวที่มันมีหูซิปอะ มันมีเจ้าของ รู้สึกมันเป็นของลูกค้า6ใบ ตัวนี้สีเทานะลูกค้า ตัวนี้สีเทา ตัวนี้น่าจะมีเจ้าของแล้ว รหัส262ค่ะ ถือได้สะพายสวย ถือได้สะพายสวย อ่ะ ดู รหัส262ค่ะ โอ้ย ถือได้สะพายสวยนะ ตัวนี้ถือได้สะพายสวยค่ะ ใบยาวใส่ไม่ได้ใส่ได้ใบกลางใบสั้น ใบยาวใส่ไม่ได้ใส่ได้ใบกลางใบสั้นค่ะ รหัส262เนาะ อ่ะ ดู เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งสินค้าพร้อมส่งตามนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสีก่อน อันนี้สีดำ รหัส262สีดำค่ะ รหัส262สีดำค่ะ ไอ้นี่มันไม่มีถุงมาบ่ ไอ้ เดี๋ยวมันจะโดนเข้า ไปถุงเก่ามาใส่เลย อันนี้ของลูกค้า รหัส262ค่ะ หนังวัวชามัวสีดำค่ะ ถุงเก่าใช้ได้ อันนี้ของขายส่ง ตรงนี้ สีดำค่ะ สีแดงเข้มค่ะ รหัส262สีแดงเข้มค่ะ รหัส262สีแดงเข้มค่ะ ถือได้สะพายสวยค่ะลูกค้า ถือได้สะพายสวยค่ะ รหัส262สีแดงเข้มค่ะอ่ะมีเจ้าของเหมือน ใช่ค่ะ มีเจ้าของหาถุงใส่เลย เดี๋ยวแยกไปใส่ลังตรงนู้นไว้ สีค่ะ รหัส262สีเขียวเข้มค่ะ เห็นชัดไหมเห็นสีชัดไหมรหัส262สีเขียวเข้มค่ะ อ่ะมีเจ้าของเหมือนกันจ้า ของเขามัน6ใบ3แล้ว
สีดำเมื่อกี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ที่เป็นหางหนังอะใช่หมด อ่ะ รหัส262สีน้ำตาลแทนค่ะ รหัส26ค่ะ รหัส262สีน้ำตาลแทนค่ะอ่ะมีเจ้าของ2 3 4 5ขาดอีก1ใบสีอะไร อ่ะสีน้ำตาลเข้ม อ่ะรหัส262สีน้ำตาลเข้มค่ะ รหัส262สีน้ำตาลเข้มค่ะ รหัส262สีน้ำตาลเข้มค่ะถือได้สะพายสวยค่ะลูกค้าค่ะถือได้สะพายสวยค่ะอ่ะมีเจ้าของเดี๋ยวสะพายที่ไม่มีเจ้าของให้ดู ทีนี้จะมาดูสินค้าพร้อมส่ง รหัส262ค่ะ เอาสีแดงดีกว่าสีแดงสวย รหัส262ค่ะถือได้สะพายสวยค่ะโอ๊ยถือได้สะพายสวยค่ะลูกค้า ถือได้สะพายสวยเนาะรหัส262ค่ะขนาดกระเป๋ายาว8นิ้วนะใบยาวใส่ไม่ได้ใส่ได้ใบกลางใบสั้นค่ะลูกค้า ยาว8สูง5ความหนาอยู่ที่ 3.5 หน้า1ซิปหลัง1ซิปด้านบน1ซิปและด้านใน1ซิปค่ะ4ช่องการ์ดด้านในเนาะใส่การ์ดได้8ใบค่ะลูกค้า ใส่การ์ดได้8ใบเนาะรหัส262ค่ะ รหัส262ค่ะ รหัส262ค่ะลูกค้า ใบยาวใส่ไม่ได้นะใส่ได้ใบกลางใบสั้นค่ะ ใส่ได้ใบกลางใบสั้นค่ะลูกค้าค่ะ ถ้ากล่องเอมันจะไม่ร่วงใช่ไหม รหัส262ค่ะลูกค้า ถือได้สะพายสวยค่ะ สีแดงขายดีทุกรุ่นสินค้า สีแดงขายดีทุกรุ่นสินค้า รหัส26